ก่อนหน้านี้ครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับมอบหมายให้สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ครับโดยนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.นะครับให้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ดับไฟใต้ฉบับรัฐบาลแพทองธารครับ แล้วก็ขีดเส้นไว้ให้เสร็จภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้นะครับ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงครับบอกว่าเป็นไปได้ที่จะนำไปสู่การมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานด้านความมั่นคงในทุกมิติ โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยตามกำหนดนัดประชุมร่วมกับทหารตำรวจและฝ่ายปกครองนะครับรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดขบวนการ call center การค้ามนุษย์และการลักลอบนำสินค้าผิดกฎหมายเข้าประเทศในวันที่ 30 มกราคมนี้ครับ มีรายงานแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงตามหลักการของนายภูมิธรรมนะครับคือเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาทั้งระบบร่วมกันโดยเฉพาะการเปิดโต๊ะพูดคุยกับกลุ่มเห็นต่างในพื้นที่ครับการพูดคุยสันติสุขกับกลุ่ม BRN รวมไปถึงการแก้ปัญหาโครงสร้างการเมืองในพื้นที่การป้องกันการบ่มเพาะแนวคิดการใช้ความรุนแรงเพื่อนำไปสู่การลดเหตุความไม่สงบครับนอกจากนี้ตามแผนแล้วยังพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการพัฒนาส่งเสริมให้คนในพื้นที่มีงานทำนะครับโดยเฉพาะคนว่างงานและนำไปสู่การเป็นแนวร่วมผู้ก่อเหตุซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญครับของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนใต้
ขณะเดียวกันในแผนค่ะยังเตรียมปรับลดกำลังทหารตำรวจและอาสาสมัครโดยเฉพาะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนหลังพบว่าเปิดอัตรากำลังพลลงพื้นที่ไปเป็นจำนวนมากแต่ในข้อเท็จจริงกลับมีกำลังพลจำนวนไม่น้อยที่อยู่ในส่วนกลางแล้วไม่ได้ลงไปในพื้นที่จริงรวมถึงการปรับลดการบังคับใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉินซึ่งตามแผนที่กำหนดไว้ก็คือปี 2570 จะต้องไม่มีพื้นที่ใดอยู่ภายใต้การควบคุมด้วยกฎหมายพิเศษฉบับนี้ ส่วนกระทรวงศึกษาธิการค่ะมีหลายหน่วยงานอยู่ในพื้นที่แต่ไม่มีการเชื่อมโยงจึงต้องพิจารณาให้รอบคอบทุกมิติแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งก็พบปัญหาทำให้เกิดการบ่มเพาะกลุ่มที่ใช้ความรุนแรง ไม่ชัดเจนค่ะว่าแผนฉบับนี้จะต้องผ่านความเห็นชอบครม.หรือว่าใช้เพียงกลไกระดับสมช.หรือว่ากบช.ที่มีนายภูมิธรรมนั่งเป็นประธานเท่านั้นค่ะ
มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจของหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับมีรายงานว่ากลุ่ม BRN มีแกนนำสูงสุดในการบังคับบัญชาและสั่งการครับแต่ละด้านเนี่ยมี 30-40 คนส่วนอีก 100 คนเป็นระดับแกนนำสั่งการในพื้นที่นะครับซึ่งจะกระจายอยู่ตามแนวรอยต่อแนวชายแดนไทยมาเลเซียครับส่วนกองกำลังในการปฏิบัติการก่อเหตุรุนแรงมี 3,000 คนนะครับและมีแนวร่วมปฏิบัติการอีกนับหมื่นคนแล้วก็มีอีกประมาณ 300,000 คนจะเป็นแนวร่วมวงนอกและเครือข่ายร่วมปฏิบัติการครับ